นักแสดงและนักพากย์ชื่อดัง เพราะค้ำประกันเพื่อน จนตัวเองถูกยึดทรัพย์หลายล้าน และเกือบกลายเป็นฆาตกร ได้บารมีหลวงพ่อช่วยไว้ จึงเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง นักแสดงเจ้าบทบาทที่เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุเก้าขวบ และบทเด่นๆของเขาก็คือบทนิกรการุณวงศ์ในเรื่องสั้นชุดพลนิกรกิมหงวน เขาเล่นได้กะล่อน และทะลึ่งได้สาแก่ใจ จนสออาสนจินดาบอกว่างานยุ่งแค่ไหนก็จะหยุดมาดูเขาเล่น นักพากย์เสียงทองคำผู้ขาดเสียงพระเอกแต่เพียงผู้เดียวมาอย่างยาวนาน พากย์เสียงสมบัติเมธานี จนผู้ชมคิดว่าเป็นเสียงจริงของสมบัติ ผู้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์คนนี้ เขาก็คือ รองเค้ามูลคดี ความที่มีคุณพ่อเป็นโต้โผลิเกใหญ่ รองเค้ามูลคดี ต้องตะลอนไปกับคณะลิเกต่างๆ ทั่วทุกสารทิศเหนือใต้ออกตก นั่นคือเวลาช่วงปิดเทอมที่คุณพ่อฉลาดเค้ามูลคดี จะหอบหิ้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ไปด้วย พื้นเพของครอบครัวมาจากจังหวัดกำแพงเพชร ต่อมาได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ฝั่งธนบุรี กรุงเทพมหานคร เวลาคุณพ่อพาคณะลิเกไปแสดงต่างจังหวัด ในจำนวนพี่น้องหกคน คุณพ่อไม่เคยพาใครไปเลย นอกจากลูกชายคนนี้ เราจะล่วงรู้ว่าในภายภาคหน้า เขาจะได้เดินทางสายศิลปินเหมือนพ่อเป็นแน่แท้ ไปฝึกอดๆอยากๆกินนอนอยู่หลังโรงลิเกตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น นี่คือกุศโลบายของผู้เป็นพ่อ ผู้ไม่ได้ตั้งใจปรารถนาให้ลูกชาย มีอาชีพเต้นกินรำกินเหมือนอย่างตน เป็นแต่เพียงต้องการฝึกฝนปลูกฝังให้ลูกชายเห็นว่า การจะหาเงินให้ได้สักบาทสักเบี้ย เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว พ่อต้องใช้ความอดทนมากมายขนาดไหน ต้องลำบากลำบนถึงเพียงใด เด็กชายรอง ผู้ที่เติบโตมาเป็นนักแสดงเป็นนักพากย์ฝีมือไม่เป็นรองใคร จึงค่อยๆซึมซับค่านิยมเรื่องการมีน้ำอดน้ำทนในการทำงานจากผู้เป็นพ่อมาทีละน้อย การเป็นโต้โผลิเกนั้นไม่ใช่จะอยู่อย่างสุขสบายกว่าใครในวง ยามนอนก็ลำบาก เวลาจะกินจะอยู่ ต้องตากแดดตากฝน สารพัดอุปสรรค อยากให้ลูกดูไว้ จะได้เรียนรู้ความยากลำบากตรงนี้ไว้ให้มาก พ่อลำบากขนาดนี้ ฉะนั้นลูกต้องตั้งใจเรียน อย่าเกเร เรียนให้คุ้มค่ากับน้ำพักน้ำแรงที่พ่อตนอุตส่าห์หามาให้ เด็กชายรองนอกจากจะเห็นความลำบากของพ่อแล้ว สิ่งที่ซึมซับลงไปในจิตใต้สำนึกเรื่อยๆ นั่นก็คือความเอื้ออาทร ความสามัคคี และการพึ่งพาอาศัยของหมู่มนุษย์ตัวเล็กๆ ด้วยกัน ในวัยเด็ก เด็กชายรองเป็นคนที่มีนิสัยรักการอ่าน ชอบการอ่านหนังสือมาตั้งแต่เพิ่งเริ่มอ่านออกเขียนได้ เรียกว่าอ่านดะอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า จนคุณพ่อเห็นแวว จึงเพิ่มทักษะการเรียนรู้ การอ่านหนังสือให้กับลูกชายเพิ่มมากขึ้นกว่าการอ่านการเขียนที่เคยเรียนรู้มา คุณพ่อพยายามหาหนังสือที่ยากขึ้นยากขึ้นมาให้อ่าน ทดสอบว่าลูกชายตัวกระเปียกจะอ่านได้หรือไม่ ด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นหนังสือชั้นยากขนาดไหนเด็กชายรองก็สามารถอ่านได้อ่านเป็นอ่านแตกทุกเล่มไปหลังจากที่ช่วงแรกๆมีอ่านติดๆขัดๆบ้างแต่การฝึกฝนอ่านออกเสียงมากๆเข้าและนานๆเข้ากลายเป็นทักษะสำคัญที่ติดตัวเด็กชายมาจวบจนถึงทุกวันนี้และการอ่านนี้เองได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิงครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะการอ่านเข้าไปอีกระดับคุณพ่อได้นำหนังสือจีนที่แปลโดยวอนเมืองลุงมาให้เด็กชายรองอ่านเขายอมรับว่าในตอนแรกนั้นชื่อจีนนั้นอ่านยากมากติดติดขัดขัดตะกุกตะกักไปได้สักพักคุณพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรยังคงให้ลูกชายฝึกฝนต่อไปจนกระทั่งเขาอ่านหนังสือได้คล่องแคล่วคุณพ่อก็ได้ตัดสินใจทำละครวิทยุตอนนั้นคุณพ่อเริ่มเพลาๆเรื่องลิเกลงแล้วเพราะหลายครั้งงานลิเกก็ทำท่าว่าจะไปไม่รอดอุปสรรคจากการเดินทางบ้างการกินอยู่หลับนอนต่างๆบ้างทั้งยังต้องตะลอนไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำบ้างแทบไม่มีเวลาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวพอเด็กชายรองซึ่งขณะนั้นอายุประมาณเก้าขวบอ่านหนังสือที่คุณพ่อให้ฝึกฝนได้คล่องแคล่วแล้วท่านก็เริ่มมาจับงานละครวิทยุทันทีโดยเริ่มจากการผลิตละครวิทยุเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องธรรมะบ้างเป็นเรื่องราวคติสอนใจแก่เด็กๆบ้างเด็กชายรองกับเด็กชายโต้งซึ่งเป็นน้องชายที่อ่านหนังสือคล่องเหมือนกันสามารถเล่นละครวิทยุได้อย่างมืออาชีพจังหวะที่เด็กชายรองเล่นละครวิทยุได้สองปีอยู่นั้นจู่ๆเพื่อนคุณพ่อกำลังหาตัวเด็กชายเพื่อมาเล่นละครโทรทัศน์ให้กับช่องสี่บางขุนพรหมเลยมาทาบทามหลานชายคนเก่งให้ไปลองเล่นดูแต่เขาก็ยังกังวลอยู่ว่าบทบาทจะโดดเด่นเกินความสามารถของเด็กชายรองหรือไม่เพื่อนของคุณพ่อคนนี้มีศักดิ์เป็นน้าคือน้าสีเป็นคนคอยหาสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนรายการละครวิทยุให้กับคุณพ่อเขาต้องการอยากทำละครโทรทัศน์ขึ้นมาอยากได้เด็กชายรองไปเล่นแต่ก็ยังเป็นห่วงว่าหลานชายคนนี้จะจำบทได้หรือไม่เพราะเป็นตัวละครที่ต้องเดินเรื่องมีบทเยอะตลอดทั้งเรื่องคุณพ่อเลยบอกกับน้าสีสั้นๆว่าไอเนี่ยถ้ามันจะทำอะไรทำได้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่ามันจะทำหรือไม่เท่านั้นเองนั่นจึงเหมือนคำอนุญาตไกลๆจากพ่อเด็กชายรองจึงตามน้าสีไปเล่นละครโทรทัศน์นับแต่วันนั้นละครโทรทัศน์เรื่องดังกล่าวเดิมชื่อเรื่องจุดดำในดวงจันทร์ก่อนจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นจุดร้าวในดวงใจปรากฏว่าเด็กชายรองสามารถเล่นผ่านไปได้ด้วยดีแทบไม่มีอะไรติดขัดเลยและที่สำคัญเป็นละครที่ต้องแสดงสดด้วยจากนั้นงานละครได้ต่อยอดจากสิ่งที่ได้ประเดิมเริ่มต้นเมื่อผู้ใหญ่ในบ้านเมืองขณะนั้นต้องการทำละครสอนคติสำหรับเด็กในยุคนั้นและทางผู้ใหญ่ก็เห็นแววชื่อของเด็กชายรองเค้ามูลคดีจึงกลายเป็นตัวเลือกแรกๆที่ทำให้นึกถึงและได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมแสดงนั่นคือจอมพลถนอมกิติขจรมีแนวความคิดอยากทำละครสอนใจเยาวชนไม่ให้หลงเดินในทางผิดเลยทำละครคติชีวิตเยาวชนคณะเชนรัชดาจอมพลถนอมถึงกับบอกทีมงานตรงนั้นชัดถ้อยชัดคำว่าเรื่องนี้ให้เอารองเค้ามูลคดีมาเล่น ความโดดเด่นรวมทั้งพรสวรรค์ในการเล่นละครทั้งละครวิทยุและละครโทรทัศน์ทำให้เป็นจุดเด่นหรือเรียกได้ว่าเป็นจุดขายประจำตัวของเด็กชายรองทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหลายคนดึงเข้ามาร่วมเล่นละครเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนชีวิตช่วงนั้นต้องเดินเข้าออกสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมเป็นว่าเล่นพอแสดงละครคติชีวิตเยาวชนได้สักพักสัมพันธ์พันมณีนักนาฏศิลป์คนดังของช่องสี่บางขุนพรหมที่เด็กชายรองนับถือประดุจญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพราะเป็นนักเรียนกรมศิลปากรรุ่นน้องของคุณพ่อคือคุณพ่อของเขาเรียนอยู่รุ่นที่หนึ่งสัมพันธ์พันมณีเรียนอยู่รุ่นที่ห้ากำลังทำละครโทรทัศน์ขึ้นเรื่องหนึ่งได้ทาบทามเด็กชายรองให้ไปเล่นเป็นพระเอกตอนเด็กคู่กับกรรณิกาธรรมเกศรจากนั้นชาติสักกะจารุจินดาผู้กำกับชื่อดังคุณพ่อของดวงดาวจารุจินดานักแสดงและนักพากย์ชื่อดังซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณพ่อได้ขอตัวเด็กชายรองไปเล่นละครโทรทัศน์ด้วยตอนนั้นเด็กน้อยจึงมีผลงานเล่นละครมากถึง สามถึงสี่ เรื่องต่อเดือนที่ช่องสี่บางขุนพรหมตั้งแต่อายุเก้าขวบจนถึงวัยทำงานก็ยังทำงานที่สถานีโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทยที่นี่ตลอดมาเส้นทางสายบันเทิงของรองเค้ามูลคดีโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆจนมีนายห้างคนดังคิดจะสร้างหนังขึ้นมาโดยมีพระเอกยอดนิยมอย่างมิตรชัยบัญชามานำแสดงตอนนั้นเรื่องราวของพระเอกในตอนเด็กยังหาคนมาเล่นไม่ได้ผลพวงแห่งการทำงานที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ของเด็กชายอายุเก้าขวบอย่างรองเค้ามูลคดีทำให้ได้รับการเสนอชื่อให้ไปเล่นหนังเรื่องดังกล่าวโดยปริยายนั่นคือหนังเรื่องเหนือมนุษย์ปี สองพันห้าร้อยสอง ของยูเนียนฟิล์มบทประพันธ์ของเสกดุสิตนำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาแมนธีรพลอดุลดุลยรัตน์เกษรินปัทมวันนายห้างคนนั้นก็คือสุภอัตชวโนไทยมีไพรัตน์สมริบุตรเป็นผู้ถ่ายภาพและได้วิจิตรคุณาวุฒิกำกับการแสดงตัวละครที่เป็นพระเอกตอนเด็กมีบทประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องพอวิจิตรคุณาวุฒิหรือที่เด็กชายรองเรียกว่าอาจือได้อ่านบทแล้วเขาก็ได้เดินทางเข้าพบกับคุณพ่อเพื่อขอตัวของเด็กชายไปเล่นหนังเรื่องนี้บทเรื่องนี้ค่อนข้างเด่นครับผมเห็นเป็นช่องว่าหลานคงมีทางในวงการได้พี่หลาดครับผมขอเจ้ารองไปเล่นหนังเรื่องนี้นะครับอืมถ้าเห็นว่ามันพอทำได้เล่นได้แล้วก็เอาไปเถอะหนังเรื่องเหนือมนุษย์เป็นหนังเรื่องแรกของรองเค้ามูลคดีเขาได้เข้าสู่วงการหนังด้วยการชักนำของวิจิตรคุณาวุฒิหรืออาจือของเขานั่นเองซึ่งตอนนั้นเด็กชายรองเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาอย่างเหลือล้นทำให้เขามองอะไรเห็นอะไรในวงการเป็นเรื่องง่ายไปเสียหมดให้ท่องบทให้เล่นให้แสดงอย่างไรก็สามารถทำได้อย่างราบรื่นแบบมืออาชีพหลายคนในวงการยังซูฮกให้ถือเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งก็ว่าได้ศิลปะการแสดงต่างๆทั้งแสดงละครวิทยุแสดงละครโทรทัศน์และกระทั่งแสดงหนังได้กลายเป็นงานที่เขารักอย่างสุดชีวิตเข้าให้แล้วผู้ใหญ่บอกให้ทำอะไรแสดงอะไรเขาก็ทำได้หมดและอย่างดีเยี่ยมชีวิตที่กำลังสนุกสนานในโลกบันเทิง ท่ามกลางความวิตกกังวลจากผู้เป็นพ่อที่ไม่เคยคิดจะให้ลูกหากินในเส้นทางสายนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเงียบๆความที่ได้ทำงานเล่นละครอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมมาเป็นเวลานานเข้าออกเป็นว่าเล่นจึงทำให้รองเค้ามูลคดีได้รู้จักกับนักแสดงรุ่นพี่หลายต่อหลายคนชีวิตเติบโตจากเด็กชายเข้าสู่วัยรุ่นกระทั่งวันหนึ่งด้วยความพลั้งเผลอทำให้เส้นทางชีวิตของรองเค้ามูลคดีเปลี่ยนไปตลอดกาลตอนนั้นเขาอายุสิบหกปีเริ่มหัดดื่มเบียร์เป็นครั้งแรกในชีวิตกับพวกนักแสดงรุ่นพี่อย่างนฤพลดุริยพันธ์ที่รองเรียกเขาว่าพี่เขและกำธรสุวรรณปิยศิริซึ่งต่อมาท่านนี้เองคือผู้ให้เสียงพากย์เป่าบุญจิ้นฉบับจินเชาชวินนำแสดงเหอเจียจิ้งเป็นจันเจ้าพอเลิกเรียนแทนที่จะกลับบ้านรองก็ไปร่วมดื่มเบียร์กับพี่ๆเหล่านี้เป็นประจำทุกวันพ่อก็เห็นว่าไม่เป็นไรมองว่าดีกว่าไปอยู่กับเพื่อนข้างนอกที่อาจจะพาเสียคนได้พอรองเรียนกวดวิชาเสร็จก็จะมาคลุกอยู่ที่ช่องสี่แทบทุกวันมากินข้าวกับพวกพี่ๆในเย็นวันหนึ่งนฤพลดุริยพันธ์หรือพี่เขพูดในวงกินข้าวว่าช่องสี่เขาต้องการคนเยอะเองสนใจไปสมัครดูบ้างไหมวะรองไม่ได้หรอกครับพี่ขืนผมไปสมัครพ่อเอาผมตายแน่เพราะพ่อจะให้ผมไปเรียนเตรียมทหารเองคิดให้ดีนะรองเงินเดือนที่นี่หกร้อยห้าสิบเบี้ยเลี้ยงเก้าร้อยบาทเชียวนะไม่ใช่น้อยๆนะรองเขนฤพลดุริยพันธ์เอ่ยถึงรายได้ต่อเดือนของที่นี่นั่นคือช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด รองมีอายุสิบเจ็ดปีพอดีเมื่อได้ทราบข้อมูลจากรุ่นพี่เช่นนั้นตามประสาวัยรุ่นคิดเร็วทำเร็วก็หันไปบอกว่าพี่เขเอาใบสมัครมาตอนนี้เลยครับรองข้อมูลคดีก็เซ็นใบสมัครนั้นทันทีโดยไม่ทันคิดอะไรมากไปกว่านั้นอาจจะด้วยฤทธิ์เบียร์ที่เขาดื่มเข้าไปก่อนหน้านั้นด้วยจากนั้นรองก็ไปเรียนและใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นความเผลอเรอครั้งนั้นส่งผลกระทบมาหาเขาในอีกสองวันต่อมาเมื่อเรื่องนี้ถึงหูคุณพ่อเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียนพอรองกลับเข้ามาในบ้านเห็นพ่อนั่งหน้ามุ่ยรออยู่บรรยากาศคล้ายหนังไซไฟฉากที่เมฆหมอกทะลักเลื่อนเคลื่อนที่มาบดบังแสงอาทิตย์จนมืดครึ้มไปหมดมาคุที่สุดแล้วตอนนั้นแล้วเสียงของพ่อก็ทำลายความเงียบลงพ่อยิงคำถามใส่เขาทันทีว่าเอ็งนึกยังไงถึงได้ไปสมัครเข้าทำงานที่ช่องสี่หึพี่โทเอ๋ยเพิ่งนึกได้ตอนนี้รองอยากจะเขกกระบาลตัวเองให้แตกตายลงไปตอนนี้เสียให้ได้ยังไงเล่าเพราะฤทธิ์เมาโดยแท้ที่ทำให้ทำอะไรพละการไปเสียอย่างนั้นคราวนี้พ่อต้องเอาตายแน่ๆเขาจึงตัดสินใจพูดกับพ่อออกไปว่าผมสงสารพ่อครับเห็นพ่อทำงานหนักเลี้ยงพวกเรามาตลอดถ้าผมได้ทำงานเพิ่มสักคนคงพอช่วยพ่อดูแลน้องๆได้บ้างฉันไม่ได้ต้องการตรงนั้นฉันต้องการให้แกเรียนเตรียมทหารทำไมพ่อถึงอยากให้ผมเรียนเตรียมทหารจังเลยครับก็เพราะฉันรู้ว่าอาชีพนักแสดงมันไม่ได้ง่ายไม่ได้สบายเหมือนอย่างที่แกคิดแกเข้ามาอยู่แกก็ต้องลำบากถ้าแกไม่เก่งจริงแกจะโด่งดังเหมือนคนอื่นนั้นน่ะมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกฉันให้แกไปเรียนเตรียมทหารแกจะได้เป็นนายร้อยนายพันมีอาชีพที่มั่นคงเผลอๆได้เป็นนายพลแกจะได้มีชื่อเสียงเกียรติยศมีคนนับหน้าถือตามากมายเป็นเกียรติแก่วงตระกูล รู้ไหมลูก เออ พ่อครับ ผมขอยืนยันกับพ่อตรงนี้ว่า ไม่ว่าผมจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ ผมจะทำให้คนรู้จักนามสกุลเค้ามูลคดีให้มากที่สุด และในทางที่ดีด้วยครับ ผมให้สัญญากับพ่อครับ พ่อนิ่งไปครู่ใหญ่ แล้วเอ่ยออกมาเบาๆว่า ถ้างั้น ตามใจแกเถอะ และแล้วรองเค้ามูลคดีก็ได้เข้าทำงานที่ช่องสี่บางขุนพรหมนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เมื่อรองเข้าไปทำงานที่ช่องสี่หน้าที่หลักที่ต้องรับผิดชอบดูแลก็คือ การทำผังรายการ ควบคู่ไปกับการเล่นละครเหมือนเช่นเคย แต่ที่มากไปกว่านั้น ชอบเข้าไปป้วนเปี้ยนในห้องพากย์หนัง และสนใจอยากจะลองเป็นนักพากย์กับเขาดูบ้าง รายการโทรทัศน์ยุคเริ่มต้น แผ่นสไลด์โฆษณามีน้อยมาก ทางสถานีจึงแก้ปัญหาด้วยการต้องอ่านโฆษณากันแบบสดๆ และห้องอ่านโฆษณาอยู่ติดกับห้องพากย์หนัง พออ่านโฆษณาเสร็จ ทีมอ่านโฆษณาก็จะออกไป เพื่อให้ทีมพากย์หนังเข้ามา ทีมอ่านโฆษณาจะมีเวลาพักอยู่หนึ่งชั่วโมง แต่รองเค้ามูลคดี ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมอ่านโฆษณาสด ไม่เคยลงไปพักเบรกกับใครเขาสักที หากแต่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในมุมข้างๆ แถวห้องพากย์ตรงกระจก คอยแอบดูเขาพากย์หนังอยู่ทุกวัน แล้ววันหนึ่ง พฤติกรรมนี้ของรองเค้ามูลคดี ก็มิอาจหลุดพ้นจากสายตาของรุ่นพี่ อย่างกำธรสุวรรณปิยศิริ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมพากย์หนังได้กำธรสงสัยจึงถามรองว่า เฮ้ยไอ้รอง เขามีเวลาให้พักหนึ่งชั่วโมง ทำไมไม่พักวะ เออไม่พักหรอกพี่ ผมชอบดูพวกพี่พากย์หนังมากกว่านะครับ จากบทสนทนาสั้นๆในวันนั้น รองเค้ามูลคดีไม่รู้มาก่อนว่า พี่กำธรของเขาจะนำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวกับหัวหน้าสถานีผู้น่าเกรงขาม และมากด้วยบารมี อย่างจำนงรังสิกุล หัวหน้าครับ ดูท่าทางไอ้รองมันชอบพากย์หนังนะครับ เห็นมันมาด้อมๆมองๆแถวห้องพากย์ทุกวัน เอาสิทอน ถ้ามันทำได้พากย์ได้ ก็ลองให้มันพากย์ดู ต่อมากำธรสุวรรณปิยศิริก็ได้พารองเข้าไปทดลองฝึกพากย์ในระยะแรกเขาได้พากย์เพียงไม่กี่คำ แต่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเองก็คาดไม่ถึงว่าจะได้ทำและทำได้ รองเค้ามูลคดีสนุกกับงานใหม่อย่างเต็มที่ ได้พากย์เป็นเสียงต่างๆหลากหลายไม่ซ้ำแต่ละวัน วันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุในห้องพากย์เหตุการณ์ส้มหล่นจึงตกมาเป็นเขาให้แจ้งเกิดในวงการพากย์อย่างไม่ตั้งใจและไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำวันนั้นสมจินธรรมทัศน์ผู้พากย์เสียงพระเอกเกิดปวดท้องกระทันหันต้องออกจากห้องพากย์กลางคันเพื่อไปเข้าห้องน้ำขณะทีมกำลังพากย์หนังออกอากาศกันสดๆพอถึงบทที่สะอาดเปี่ยมพงสารพากย์ก็พากย์ไปพอถึงบทที่กำธรสุวรรณปิยศิริพากย์ก็พากย์ไปแต่พอมาถึงบทที่สมจินธรรมทัศน์ต้องพากย์ตัวสมจินไม่ได้อยู่ในห้องพากย์แล้วทุกคนจึงชี้นิ้วมาที่บทของสมจินเพื่อให้รองเค้ามูลคดีพากย์แทนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบฉิวเฉียดเดชะบุญรองพากย์แทนสมจินได้ทันเวลาและพากย์ได้ดีเสียด้วยและบังเอิญวันนั้นหัวหน้าสถานีช่องสี่อย่างจำนงรังสิกุลนั่งดูการพากย์มาโดยตลอดเห็นว่ารองสามารถพากย์ได้อย่างมืออาชีพเป็นที่ประจักษ์ทั้งอารมณ์ feeling น้ำเสียงอักขระถูกต้องเหมาะเจาะลงตัวทุกอย่างบทพากย์ตรงปากเป๊ะวันรุ่งขึ้นมีหนังเข้ามาใหม่ชื่อเรื่องสติงเรและมีคำสั่งสายฟ้าแลบลงมาจากหัวหน้าจำนงรังสิกุลว่าเรื่องนี้ ให้รองพากย์พระเอกแรงกระเพื่อมจากการพากย์พระเอกในครั้งนั้น ได้ต่อยอดงานพากย์ให้กับรองเค้ามูลคดีอย่างไม่คาดฝันเมื่อปรมาจารย์อย่างส.อาสนจินดาผู้สร้างผู้กำกับและนักเขียนชื่อดังติดใจในน้ำเสียงคนพากย์ตั้งใจจะให้รองเค้ามูลคดีได้มาพากย์หนังเรื่องใหม่ของตัวเองเวลานั้นหนังสิบหกมมเป็นหนังที่ต้องพากย์สดมีเพียงหนังสามสิบห้ามมที่ฉายในโรงเท่านั้นที่เป็นเสียงในฟิล์มหลังดาวจรัสแสงอย่างมิตรชัยบัญชาดับลงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปีถัดมามีดาวอีกหลายดวงแจ้งเกิดหนึ่งในนั้นคือนายทุนหรือผู้อำนวยการสร้างหนุ่มไฟแรงอย่างวิทยาเวสวัฒน์รวมอยู่ด้วยเขาได้ตัดสินใจสร้างหนังเรื่องเพชรพระอุมาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และใช้ชื่อในการแสดงของตัวเองว่ารพินไพรวันซึ่งเป็นชื่อเดียวกับพระเอกในเรื่องเสียเลยโดยเรื่องนี้ได้ส.อาสนจินดามาเป็นผู้กำกับการแสดงเมื่อทุกอย่างดำเนินมาถึงขั้นตอนการพากย์เสียงเพื่อบันทึกลงในแผ่นฟิล์มป๋าส.อาสนจินดาได้บอกกับพูลสวัสดิ์ทีมากรว่าไอ้พูน เอ็งไปตามคนพากย์พระเอกสติงเรไม่ฆ่าด่วนพูลสวัสดิ์เลยรีบแจ้งมาที่สถานีช่องสี่บางขุนพรหมเข้ามาถามรองเค้ามูลคดีว่ารองเอ้ยแกพอรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นคนพากย์พระเอกเรื่องสติงเรวะผมเองครับพี่มีอะไรหรือเอ้า เหรอป๋าสอเขาต้องการอยากเจอตัวแกว่ะตอนแรกรองเข้าใจว่าป๋าสออยากให้ตนไปเล่นหนังด้วยเลยรู้สึกตื่นเต้นใหญ่แต่พอถึงวันเดินทางไปถึงสนามบินดอนเมืองรองเค้ามูลคดีเห็นจุรีโอสิรินักพากย์หญิงชื่อดังกำลังยืนอยู่คู่กับสมพงษ์วงรักไทยนักพากย์ชายชื่อดังเจ้าของเสียงพากย์ล้อต๊อกอันลือลั่นรองจึงเข้าใจในตอนนั้นทันทีว่าป๋าสอให้เขามาพากย์หนังหาใช่ต้องการตัวเพื่อมาแสดงหนังไม่ในครั้งนั้นรองต้องร่วมเดินทางไปกับทีมพากย์ชุดนี้เพื่อไปพากย์หนังลงแผ่นฟิล์มที่ห้องบันทึกเสียงประเทศญี่ปุ่นสมจินธรรมทัศน์พากย์เสียงพระเอกรพินไพรวันรองเค้ามูลคดีพากย์เป็นแง่ทรายที่แสดงโดยชนะศรีอุบลบรรยากาศในห้องพากย์นักพากย์หน้าใหม่อย่างรองถูกประกบซ้ายขวาด้วยนักพากย์ระดับรางวัลตุ๊กตาทองนั่นก็คือจุรีโอสิริกับสมพงษ์วงรักไทยวันนั้นญี่ปุ่นอากาศหนาวเยือกแต่ในมือของรองเต็มไปด้วยเหงื่อแห่งความตื่นเต้นแต่ในที่สุดพอพากย์มาถึงวันสุดท้ายรองกำลังลุกขึ้นเพื่อจะเข้าไปกราบขอบคุณสมพงษ์วงรักไทยที่เป็นผู้แนะนำเทคนิคการพากย์ให้ตลอดทั้งเรื่องกราบสมพงษ์เสร็จเตรียมจะหันไปกราบจุรีโอสิริแต่นักพากย์หญิงเสียงทองคำหนึ่งเดียวของไทยได้โผล่เข้ามากอดตัวเขาเสียแล้วพร้อมทั้งบอกสิ่งที่ทำให้รองเค้ามูลคดีถึงกับน้ำตาซึมด้วยความตื้นตันใจว่ารอง อาจุเจอพระเอกของอาจุแล้วเพชรพระอุมาเป็นหนังปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี่คือการพากย์หนังไทยเต็มตัวเรื่องแรกของรองเค้ามูลคดีซึ่งตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีก่อนจะมาพากย์พระเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกในชีวิตในหนังแจ้งเกิดของพระเอกปลัดอำเภอ นาถภูวนัยในหนังเรื่องแม่สีไพรปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เช่นกันจากนั้นรองเค้ามูลคดีก็ผูกขาดการพากย์เสียงพระเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตการพากย์หนังของรองเค้ามูลคดีถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นถึงขีดสุดแม้ว่าช่วงนั้นจะมีทีมพากย์หลายทีมหลายเจ้าแต่เสียงของพระเอกในหนังทุกเรื่องต้องเป็นเสียงของรองเค้ามูลคดีเท่านั้นเป็นพระเอกคนเดียวที่พากย์หมดทุกทีมถึงจะมีงานพากย์ทั้งวันทั้งคืนแต่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใจยิ่งที่น้ำเสียงของรองเค้ามูลคดีไม่มีปัญหาเลยทั้งที่ไม่ได้ดูแลเส้นเสียงของตัวเองแถมยังใช้ชีวิตเช่นนักดื่มนักเที่ยวทั่วไปเหมือนที่เคยเป็นมาไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเย็นจัดเหล้าเบียร์บุหรี่แต่ไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยเสียงแห้งถึงเวลาพากย์ก็สามารถทำงานได้แบบหามรุ่งหามค่ำเอกลักษณ์ที่ทุกคนจำได้คือการพากย์เสียงของสมบัติเมธานีที่ทุกคนไม่เคยรู้เลยว่าเป็นการพากย์โดยรองเค้ามูลคดีแต่จะเข้าใจว่านั่นคือเสียงพระเอกตลอดกาลคนนั้นจริงๆแม้จะมีงานพากย์หนังเข้ามามากมายแทบไม่ได้ทำอย่างอื่นแต่งานในหน้าที่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่เช่นเดิมรวมถึงการเล่นละครจนกระทั่งมีการคิดจะเอาหัสนิยายชื่อดังเรื่องสามเกลอพลนิกรกิมหงวนของปออินทรปาลิตชื่อของรองเค้ามูลคดีก็เป็นที่หมายตาให้มาเล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่านิกรการุณวงศ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ป๋าสออาสนจินดาเคยพูดเป็นเชิงเย้าแหย่ด้วยความเมตตาว่า ระวังนะเว้ยละครน่ะมีอยู่สองเรื่องนะใครอย่าไปเล่นเชียวไอ้รองมันวางยาไว้พลนิกรกิมหงวนกับผู้กองยอดรักใครไปเล่นก็ไม่เหมือนไอ้รองมันหรอกมันเล่นพลนิกรกิมหงวนขนาดฉันงานยุ่งยังต้องพักมันดูมันฉันดูความทะลึ่งของมันมันเล่นทะลึ่งในสาแก่ใจฉันยิ่งนักไอเนี่ย character ที่ดูกะล่อนเอาตัวรอดเก่งในพลนิกรกิมหงวนอาจสร้างมาจากจินตนาการของผู้ประพันธ์แต่ในชีวิตจริงของรองเค้ามูลคดีก็มีนิสัยไม่แตกต่างจากตัวละครที่เขาเล่นโดยเฉพาะความเจ้าชู้รองเค้ามูลคดีเป็นคนมีนิสัยร่าเริงสนุกสนานรักเพื่อนฝูงอัธยาศัยดีจึงทำให้มีเพื่อนมากและเพื่อนๆมักมารวมตัวกันที่ช่องสี่บางขุนพรหมในช่วงตอนเย็นหลังเลิกงานเสมอเรียกกันว่าสโมสรร้านโกเหมาซึ่งมากมีด้วยเพื่อนฝูงและเครื่องดื่มจุดรวมพลคนรักสนุกจึงอยู่ที่นั่นทุกวันดื่มกินกันจนร้านโกเหมาที่สถานีช่องสี่ปิดร้านแล้วไปกินต่อกันที่ร้านข้าวต้มข้างนอกรองเค้ามูลคดีไม่เคยไปหาเพื่อนมีแต่เพื่อนมาหาและเขายังได้ชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้ระดับพระกาฬคนหนึ่งที่เห็นใครสวยเป็นไม่ได้ต้องเข้าไปจีบไปตีสนิททุกรายไปช่วงที่เป็นผู้กำกับรายการอยู่ทางสถานีช่องสี่วันหนึ่งมีรายการเพลงยามเย็นได้เชิญนักร้องสาวสวยคนดังมาร่วมออกรายการสร้างความฮือฮาตื่นเต้นให้กับพนักงานในสถานีเป็นอย่างมากแต่สำหรับรองเค้ามูลคดีเห็นผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกกลับรู้สึกเฉยๆนักร้องสาวสวยคนนี้ก็คือปทุมวดีโสภาพันธ์แรกเริ่มนั้น รองกับปทุมวดีเป็นเพื่อนกันจากการเห็นหน้าค่าตาและร่วมงานกันบ่อยครั้งและรองเป็นแฟนกับเพื่อนของปทุมวดีก่อนแต่สุดท้ายด้วยการดูแลเอาใจใส่เป็นที่ปรึกษาประสาเพื่อนพอนานเข้าจึงพัฒนาเป็นความรักและปทุมวดีโสภาพันธ์ลูกสาวเจ้าของค่ายมวยคนนี้นี่เองที่เป็นคนสยบนิสัยกระล่อนเจ้าชู้ของรองเค้ามูลคดีได้อย่างราบคาบจากพ่อเสือแพรวพราวลายพร้อยกลายมาเป็นแมวเชื่องผู้จงรักภักดีไปในที่สุดรองเค้ามูลคดีใช้ชีวิตคู่ร่วมกับปทุมวดีโสภาพันธ์มาหลายสิบปีตลอดเส้นทางแห่งความรักและคำว่าครอบครัวพวกเขาผ่านพบเรื่องราวและอุปสรรคมาสารพัดทั้งเรื่องที่รองไปค้ำประกันเพื่อนจนตัวเองต้องถูกยึดทรัพย์หลายล้านบาทเรื่องนี้เกือบทำให้รองกลายเป็นฆาตกรเพื่อนคนนั้นแต่เดชะบุญด้วยบารมีหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านได้ช่วยไว้ทันและขอให้เขาบวชเพื่อปัดเป่าเรื่องร้ายออกไปในชีวิตและแล้วเขาก็ได้สติกลับคืนมาและสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้งรองเค้ามูลคดีเขามีชื่อเดิมว่าเด็กชายอำนาจชอบติดตามพ่อฉลาดเค้ามูลคดีพระเอกลิเกนักร้องนักแสดงละครเวทีผู้โด่งดังในยุคนั้นไปแสดงในที่ต่างๆนั่นคือช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย เด็กชายรองอายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบกับน้องชายคือเด็กชายโต้งเค้ามูลคดีได้เล่นละครเยาวชนคณะเชนรัชดาเรื่องแรกนั่นคือเรื่องวัยเพลิงตอนคดีลักไก่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด มีสาหัสบุญหลงรับบทเป็นพ่อและสมจิตทรัพย์สำรวยเป็นแม่รองเค้ามูลคดีเดิมชื่อเด็กชายอำนาจต่อมาใช้ชื่อคเนศเค้ามูลคดีและปัจจุบันชื่อจริงคือพี่จักรตระกูลเค้ามูลคดีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จบการศึกษาจากวัดบวรนิเวศเคยได้รับรางวัลพระสุรัสวดีสาขานักพากย์เสียงยอดเยี่ยมถึงห้าครั้งเช่นจากเรื่องแผลเก่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รองเค้ามูลคดีสมรสกับปทุมวดีโสภาพันธ์มีบุตรสาวคือยุ้ยปัทมวรรณเค้ามูลคดีนักร้องนักแสดงชื่อดังและมีบุตรบุญธรรมสองคนปัจจุบันยังคงรับงานพากย์งานแสดงและเป็นพิธีกร นักพากย์เสียงทองรองเค้ามูลคดี ขอให้มีความสุขมากมายครับ